ครับและโอกาสนี้ก็เรียนเชิญในส่วนของผู้ช่วยพิธีกรนะครับภาพก็จะได้มอบทุนในลำดับต่อไปนะครับ บุพชาติเรียงระยับประดับแต่ง ประดุจเมรุทองรองรับยามอับแลง แต่ยังแฝงด้วยพุทธพจน์ให้จดจำ อนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นสัจจาพุทธองค์ท่านพร่ำสอน ให้สัตว์โลกรู้ซึ้งพึงสังวร สิ่งแน่นอนคือไม่เที่ยงเยี่ยงนี้เอง กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านท่านพระครูปลัดณรงค์ชัยภาษาโท รองเจ้าคณะอำเภอรัตนบุรีประธานฝ่ายสงฆ์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง กราบนมัสการพระเถรานุเถระที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านนายกวิโรจน์อัครบุตรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวทองประธานในพิธีด้วยความเคารพ เรียนท่านกำนันสมชัยเพ็ญเสมอประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองบัวทอง เรียนท่านผู้มีเกียรติญาติพี่น้องเคารพทุกท่าน กับผมนายสุวรรณโคสวัสดิ์ตัวแทนจากพระหลวงบรรทัดพร้อมด้วยผู้ช่วยพิธีกรสมาชิกอปกล ผู้ได้รับฉันทานุญาตจากท่านเจ้าภาพให้เป็นผู้ร่วมดำเนินประกอบพิธีฌาปนกิจของคุณพ่อหัด นิลจำรัส ท่านที่เคารพพระพุทธองค์ท่านทรงตรัสกล่าวว่า พุทธศาสเนบุญญานิธิเศรษฐารัฐา อันแปลความว่าการทอดทานฝังทรัพย์นั้นคือบุญ ไว้ในบวรพุทธศาสนาเป็นการบ้านที่ประเสริฐยิ่ง ในโอกาสนี้ด้วยจิตอันเป็นกุศลของทางพระเจ้าภาพที่จะได้ก่อให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศล อุทิศให้กับคุณพ่อหัด นิลจำรัสในวันนี้นะครับก็มีความประสงค์ที่จะบำรุงในส่วนของพุทธศาสนาตลอดทั้งทุนเพื่อการศึกษานะครับแล้วก็สาธารณประโยชน์ซึ่งมีทั้งหมดสิบสามกองทุนนะครับ กองทุนที่หนึ่งนะครับบำรุงวัดบุรพารามบ้านอาตุล กองทุนที่สองบำรุงวัดจำปาขี้เหล็ก กองทุนที่สามบำรุงวัดป่าเทพนิมิตร กองทุนที่สี่บำรุงวัดสว่างหนองบัวทอง กองทุนที่ห้านะครับศูนย์ปฏิบัติธรรมวังวิโมกข์บ้านขอนสวรรค์ กองทุนที่หกบำรุงวัดบ้านหนองกกนะครับตำบลบัวหุ่งอำเภอราศีสไลย กองทุนที่เจ็ดในส่วนของชมรมผู้สูงอายุหนองบัวทองสนองคุณ กองราชกรนะครับจากวัดบูรพารามบ้านนาตุ่นนะครับได้รับมอบทุนจากทางพระเจ้าภาพนะครับกับเรียนเชิญนะครับในส่วนของวิยาวัจกร ของวัดบูรพารามบ้านนาตุ่นนะครับได้รับมอบทุนจากทางพระเจ้าภาพ กับเรียนเชิญนะครับ กับก็ถือว่าด้วยจิตอันเป็นกุศลของทางพระเจ้าภาพในครั้งนี้นะครับที่ที่หนึ่งนะครับบำรุงวัดบูรพารามบ้านนาตุ่นนะครับ กับกองทุนที่สองนะครับบำรุงวัดจำปาขี้เหล็กนะครับก็เรียนเชิญในส่วนของวิยาวัจกรนะครับจากวัดจำปาขี้เหล็กนะครับรับมอบทุนจากทางพระเจ้าภาพนะครับ กับวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านนะครับท่านพระครูปรัตน์ณรงค์ชัยประสาโทนะครับรองเจ้าคณะอำเภอรัตนบุรีนะครับเจ้าวาดวัดจำปาขี้เหล็กนะครับให้ความเมตตานะครับ กับกองทุนที่สองบำรุงวัดจำปาขี้เหล็กนะครับ กับกองทุนที่สามนะครับในส่วนของวัดป่าเทพนิมิตรนะครับก็เรียนเชิญในส่วนของวิยาวัจกรนะครับจากวัดป่าเทพนิมิตรนะครับได้รับมอบทุนจากทางพระเจ้าภาพนะครับ ครับหรือว่าในส่วนของพระการนะครับจากวัดป่าเทพนิมิตรนะครับก็เรียนเชิญนะครับ ครับบางครั้งก็ต้องขอกราบอภัยนะครับที่ทางพระเจ้าเจ้าวิยาวัจกรในส่วนของตัวแทน ในส่วนของพระการวัดนะครับวัดสว่างหนองบัวทองนะครับได้รับมอบทุนจากทางพระเจ้าภาพนะครับ ครับก็ถือว่าด้วยจิตอันเป็นกุศลของทางพระเจ้าภาพนะครับโดยเฉพาะในส่วนของคุณพ่อหัด นิลจำรัสนะครับท่านเปรียบเสมือนปูชนียบุคคลนะครับเป็นบุคคลผู้เข้าถึงแก่ธรรมนะครับการใช้ชีวิตใต้ร่มผ้ากาสาวพัสตร์นะครับร่วมสามสิบกว่าพรรษานะครับ กับเรียนเชิญนะครับในส่วนแจ้งล่วงหน้านะครับบางครั้งนะครับจากนั้นก็เรียนเชิญในส่วนของตัวแทนนะครับจากศูนย์ปฏิบัติธรรมวังวิโมกข์นะครับ กับตัวแทนลูกหลานนะครับ กับลำดับต่อไปก็เรียนเชิญในส่วนของวิยาวัจกรนะครับจากวัดบ้านหนองกกนะครับตำบลบัวหงอำเภอราศีสไลยนะครับ กับเรียนเชิญนะครับในส่วนของตัวแทนจากวัดบ้านหนองกกนะครับตำบลบัวหงอำเภอราศีสไลยนะครับ หนองบัวทองสนองคุณนะครับรับมอบทุนจากทางพระเจ้าภาพนะครับ กับเรียนเชิญนะครับในส่วนของตัวแทนจากชมรมผู้สูงอายุ หนองบัวทองสนองคุณนะครับ จากจากชมรมผู้สูงอายุหนองบัวทองสนองคุณนะครับลำดับต่อไปก็เรียนเชิญตัวแทนจากชมรมอสมนะครับตำบลหนองบัวทองนะครับ ครับเรียนเชิญนะครับตัวแทนจากชมรมอสมตำบลหนองบัวทองได้รับมอบทุนจากทางพระเจ้าภาพนะครับ กับในส่วนของชมรมอสมนะครับจากตำบลหนองบัวทองนะครับ กับลำดับต่อไปก็เรียนเชิญตัวแทนนะครับจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองบัวทองได้รับมอบทุนจากทางท่านเจ้าภาพนะครับ กับถือว่าด้วยจิตอันเป็นกุศลของทางท่านเจ้าภาพในวันนี้นะครับ กับก็เรียนเชิญตัวแทนจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองบัวทอง ถือว่าในช่วงโควิด สิบเก้า ก็ร่วมกับทีมงานอสม ดูแลสุขภาพพี่น้องชุมชนเป็นอย่างดีนะครับ กับเรียนเชิญนะครับตัวแทนจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองบัวทองนะครับ การลำดับต่อไปก็เรียนเชิญตัวแทนจากโรงเรียนบ้านนาตุนนะครับสาระวิทยานะครับรับมอบทุนจากทางท่านเจ้าภาพ การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญยิ่งของชีวิตนะครับเป็นการให้โอกาสกับลูกหลานนะครับจากนั้นก็เรียนเชิญตัวแทนนะครับจากโรงเรียนบ้านนาตุนนะครับได้รับมอบทุนจากทางท่านเจ้าภาพนะครับ เรียนเชิญตัวแทนจากโรงเรียนบ้านนาตุนนะครับ กับลำดับต่อไปก็เรียนเชิญตัวแทนจากโรงเรียนช้างบุญวิทยาอำเภอท่าตูมนะครับรับมอบทุนจากทางเจ้าภาพนะครับ กับเรียนเชิญตัวแทนนะครับจากโรงเรียนช้างบุญวิทยานะครับซึ่งหลานสาวท่านไปสอนอยู่ที่โรงเรียนช้างบุญวิทยานะครับ การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญยิ่งของชีวิตนะครับเป็นการให้โอกาสกับลูกหลานการศึกษาถือว่าเป็นการลดช่องว่างของสังคมนะครับ การลำดับต่อไปก็เรียนเชิญในส่วนของสมาชิกอปปลนะครับในส่วนของผู้ช่วยพิธีกรได้รับมอบทุนจากทางเจ้าภาพนะครับ กับเรียนเชิญนะครับในส่วนของทีมผู้ช่วยพิธีกรนะครับ กับและลำดับต่อไปก็เรียนเชิญในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ฌาปนสถานนะครับได้รับมอบทุนจากทางเจ้าภาพนะครับ กับในส่วนของทางเจ้าหน้าที่นะครับผู้ที่ประกอบพิธีในการประชุมเพลิงนะครับ กับเรียนเชิญตัวแทนของท่านนะครับ เรียนเชิญนะครับตัวแทนในส่วนของทางเจ้าหน้าที่นะครับผู้ที่ได้ประกอบในการประชุมเพลิงนะครับ ครับก็ถือว่าด้วยจิตอันเป็นกุศลของทางเจ้าภาพในวันนี้นะครับที่จะได้ก่อให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลนะครับอุทิศให้กับคุณพ่อหัดหนึ่งจำรัดนะครับผู้วายชน ครับและในส่วนของชุมชนตำบลหนองบัวทองนะครับก็ถือว่าเป็นชุมชนเข้มแข็งเป็นชุมชนต้นแบบอีกชุมชนหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะได้รับมอบนะครับจากกองทุนต่างๆนะครับซึ่งมีทั้งหมดห้าหน่วยงานนะครับ กับโอกาสนี้ก็เรียนเชิญนะครับตัวแทนนะครับจากกองทุนเงินล้านชุมชนบ้านอาตุ่นนะครับบุญช่วยงานทางท่านเจ้าภาพนะครับ กับเรียนเชิญนะครับในส่วนการกองทุนเงินล้านนะครับเกิดจากการบริหารจัดการนะครับแล้วก็มีผลกำไร ดูแลพี่น้องในชุมชนของเรานะครับ ในส่วนของกองทุนเงินล้านชุมชนบ้านอาตุ่นนะครับครับวันนี้มอบจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับ กับลำดับต่อไปก็เรียนเชิญตัวแทนจากชมรมอสมนะครับตำบลหนองบัวทองนะครับวันนี้มอบกองบุญจำนวน สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กับเรียนเชิญนะครับชมรมอสมนะครับจากตำบลหนองบัวทองนะครับมอบกองบุญจำนวน สามหมื่นห้าพัน บาท กับลำดับต่อไปก็เรียนเชิญตัวแทนนะครับ จากชมรมผู้สูงอายุหนองบัวทองสนองคุณนะครับมอบกองบุญให้กับทางเจ้าภาพจำนวน สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับกับออมรักหนึ่งบาทนะครับมอบจำนวน สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ กับในส่วนของกองทุนส่วนกลางชุมชนตำบลหนองบัวทองนะครับหรือว่ากองทุนการออมรักหนึ่งบาทนะครับ เรียนเชิญนะครับในส่วนของโครงการกองทุนนะครับ การออมวาระหนึ่งบาทนะครับหรือว่ากองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลหนองบัวทองนะครับจุดประสงค์ดูแลพี่น้องในชุมชนของเราไม่ได้หวังผลกำไรจากการดำเนินการแต่อย่างใดนะครับ กับในส่วนของกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลหนองบัวทองนะครับหรือว่ากองทุนการออมวาระหนึ่งบาทนะครับ ครับลำดับต่อไปก็เรียนเชิญตัวแทนนะครับจากกลุ่มออมทรัพย์บ้านอาตุ่นนะครับมอบกองบุญช่วยงานจำนวน เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ กับเรียนเชิญนะครับในส่วนของกลุ่มออมทรัพย์บ้านอาตุ่นนะครับ ครับก็ถือว่าในส่วนของชุมชนบ้านอาตุ่นนะครับก็เป็นชุมชนเข้มแข็งเป็นชุมชนต้นแบบอีกชุมชนหนึ่งนะครับ ครับซึ่งวันนี้ในนามเจ้าภาพก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับทุกหน่วยงานธนกิจนั้นก็ถือว่าเป็นหัวใจของงานนะครับทุกคนทุกท่านที่มาวันนี้ก็ถือว่าเป็นบุคคลคนสำคัญของทางเจ้าภาพเพื่อเป็นการกระชับเวลานะครับเจ้าภาพก็จะใครขอเรียนเชิญในส่วนของตัวแทนญาติพี่น้องของเกียรตินะครับได้